ในพันธสัญญาใหม่ ในพันธสัญญาใหม่ แทนที่จะประทานธรรมบัญญัติหรือพระบัญญัติให้แก่เรา พระองค์ทรงใส่ลักษณะ บุคลิกของพระองค์ไว้ในเรา ไว้ในเรา พันธสัญญาเดิมบอกว่า ฟังเราทำตามเราและเราจะอวยพร แต่พันธสัญญาใหม่นั้นบอกว่าเราใส่วิญญาณของเราไว้ในเจ้า แล้วเราจะช่วยให้เจ้าทำได้ นั่นคือความหมายที่ชัดเจนที่เกิดขึ้นสำหรับชีวิตของเรา ประเด็นก็คือว่าแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าธรรมบัญญัติกล่าวว่าอย่างไรหรือพูดว่าอย่างไรไม่เคยอ่านเลย เมื่อความรักของพระเจ้าไหลเข้าสู่หัวใจของเราเราก็จะยังคงรักษาธรรมบัญญัติไว้ เพราะว่าธรรมบัญญัติคือสิ่งที่พระเจ้าเป็น แต่ถ้าวันนี้เราไม่ยอมให้พระเจ้าไหลเข้าสู่หัวใจของเราความรักของพระองค์ไม่ไหลเข้าสู่หัวใจของเราความเป็นพระเจ้าไม่เข้ามาในชีวิตของเรา เราก็ต้องพยายามจะรักษามัน เราก็พยายามจะต้องเป็นตามธรรมบัญญัติ ตามสิ่งที่ถูกเขียนไว้ว่าเราต้องเป็นแบบนั้นแต่ถ้าวันนี้เรายอมให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตยอมให้พระวิญญาณของเราไหลเข้าสู่ชีวิตของเราเราจะเป็นโดยอัตโนมัติ